อ่ะก่อนเข้า <laughs> ก่อนจะเข้าบ้านพี่หมอปลานะ ก็มี เอฟ ซี ผมนั่นแหละนะฝากซื้อข้าวสักลูกหนึ่งได้ไหมนะ เออประมาณนั้นลูกเดียว น้องๆลูกตั้ม กินเก่ง เดี๋ยวลูกตั้ม จัดให้สามลูกนะจัดให้สามลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะเอาข้าวอะไร โอ้ยอุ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 ้ย อ้าวต้องกลับกล้องตรงไหนเนี่ยเอากลับไม่ได้เหรอ นะฮะเรามาดูกัน นะฮะเดี๋ยวให้เขาไปส่งให้ นะครับ ก็ เอาสามลูกก็แล้วกันพี่ อันนี้อันนี้ส่งให้ด้วยใช่ไหม ส่งให้ด้วยอ่าส่งให้ด้วยตามนั้นนะฮะ ก็ ข้าวเป็นเรื่องสำคัญนะฮะข้าวเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่า น้องๆอยู่กันหลายคนเยอะแยะนะ อืม มีพี่คนหนึ่งเนี่ยแหละแกบอกว่า ช่วยซื้อของกินไปให้ด้วยนะประมาณเนี้ยนะ ผมก็เปลี่ยนเป็น ข้าวสารนะเพราะว่าของกินเนี่ยเยอะนะข้าวสารตุนเอาไว้เนี่ยมันก็ เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่า น้องๆหลายคนค่อนข้างจะกินเก่งถุงอย่างนี้ถุงกิโลครับ เนี่ย
ห้าสิบครับตรงกลางอ่ะหกสิบสามสี่เก้า
อ๋อ
หกสิบเก้า
อันอันนั้นกิโล
สี่สิบเก้าครับ
สี่เก้าโลอืม ก็ สี่ถุงใหญ่กระสอบกระสอบนี้ถุงสี่เก้าโลอันนี้ห้าสิบโลนะสี่เก้าโล มาสามถุง นะอืม ตามนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเหลือไว้ค่ารถ ไม่เอาไม่เอาค่ารถไม่เอานะ ก็ ซื้อๆไปนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดรับบริจาคนะครับอันนี้จะเป็น เอฟ ซี ที่สนิทสนิทนะ เวลาที่พี่ตั้มไป ธุระให้หน่อยก็จะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่นั่นแหละนะเป็นลูกค้าปลาด้วยก็มีนะ เอาเป็นว่า อะไรที่มันเหลือค่ารถก็ไม่ไม่เอานะก็มาโปะซื้อข้าวสารไปเลยนะครับ โอเคนะครับ
เออพี่
เอาไปส่งกี่โมงพี่
ไปส่งใช่ไหมพี่ ไปส่งใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ใช่ให้ส่งให้ผมด้วย
เดี๋ยวนะครับ
เออ
รถพี่เขาตามลูกอ่ะ ไปส่งไอพี่ได้กี่โมง วันนี้ช่วงบ่ายๆได้ไหมครับพี่
ได้ได้ได้ช่วงบ่ายก็ได้ครับได้ครับ ช่วงบ่ายก็ได้ครับ
ส่งที่บ้านหมอปลานะครับ
ใช่ครับไปบ้านหมอปลานะครับ โอเค โอเคนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะ มาบอกแค่นี้แหละจ้ะจะถึงบ้านพี่หมอแล้วนะเดี๋ยวเข้าไป แสมแพมกันใหม่นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่องตั้มผู้ก่อการดี แล้วก็ช่องน้องกระแตชาแนลนะลูกสาวนะครับกดติดตามด้วยนะ โอเคนะคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะปูนปูนสวัสดีครับ